เครื่องสูบน้ำแบบพญานาค นะครับก็คือที่สิ่งที่เรามองเห็นนะครับก็จะเป็นกระบอกเหมือนท่อนะครับเป็นท่อเหล็กท่อสเตนเลสก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นกระบอกยาวๆนะครับแล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็เป็นเหมือนหัวกะโหลกนะครับส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะมี แขนเชื่อมยื่นออกไปนิดนึงนะครับแล้วข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีตรงเพลาโผล่ออกมานะครับมีแกนโผล่ออกมาแล้วก็มีพูเล่หรือมูเล่ติดตั้งเอาไว้ตรงเพลาตรงนั้น เครื่องสูบน้ำอันนี้นะครับเรียกว่าเครื่องสูบน้ำพญานาคซึ่งจริงๆมันคือ turbine ปั๊มนั่นเองนะครับคือต้นกำลังเนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ดีจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ได้นะครับแล้วจากนั้นก็ต่อสายพานนะครับนำสายพานเนี่ยเอาปลายหนึ่งนะครับมา ต่อเข้ากับพูเล่นะครับของเครื่องสูบน้ำพญานาคและอีกปลายหนึ่งก็ใส่ในพูเล่หรือมูเล่ของเครื่องยนต์นะครับจากนั้นพอสตาร์ทเครื่องค่อยๆเดินรอบเร่งรอบไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องสูบน้ำก็จะสามารถสูบน้ำออกมาได้เพราะว่าตรงด้านที่3เนี่ยนะครับตรงเหมือนลักษณะตัว Y นะครับรูปร่างเนี่ยน้ำก็จะไหลออกตรงด้านตัว Y นะครับท่านฟังต้องวาดรูปตัว Y ขึ้นมาก่อนแล้วก็เอียงๆมาหน่อยนะครับแกนตัว Y แทนที่จะตรงเนี่ยก็ให้เอียงๆหน่อยนะครับก็จะพบว่า เวลาที่พูเล่หมุนนะครับโดยสายพานขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เพลาหมุน เมื่อเพลาหมุนเนี่ยนะครับชุด ใบพัดของชุดสูบน้ำซึ่งจุ่มอยู่ในน้ำอยู่ตรงปลายของเจ้าท่อกระบอกอันนี้มันก็จะหมุนตามเมื่อมันหมุนตามมันก็จะเหวี่ยงน้ำวิ่งขึ้นมาตามลำท่อนะครับแต่ว่าพอยังไม่จนถึงปลายนะครับมันก็จะไหลออก ตรงท่อที่เขาแยกออกไปซะก่อนนะครับเราก็จะได้น้ำปริมาณมากนะครับลักษณะเครื่องสูบน้ำแบบพญานาคเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเครื่องสูบน้ำแบบเฮดต่ำน้ำเยอะ หมายความว่าส่งน้ำได้ไม่สูงนะครับส่งน้ำยกน้ำขึ้นมาอย่างมากก็อาจจะ1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร5เมตร6เมตรนะครับเท่าที่ผมเห็นตัวที่ยาวที่สุดนี่ก็แค่ประมาณ8เมตรนะครับก็คือยกน้ำกันแค่นั้นเองเพราะว่าจริงๆแล้วเขาต้องการยกน้ำจากสระน้ำยกน้ำจากคูน้ำคลองน้ำหรือแม่น้ำเองนี่นะครับเพื่อเข้าสู่ลำคลองคลองไส้ไก่นะครับหรือแม้กระทั่งลงแปลงเกษตรเลยนะครับจะเป็นท้องไร่ท้องนาหรือเทือกสวนไร่นาก็แล้วแต่ นะครับซึ่งบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าทางภาคกลางจะใช้กันเยอะมาก แล้วก็ที่เป็นข่าวโด่งดังก็โน่นไงครับท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับตอน เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับที่มีทีมฟุตบอลหมูป่าเนี่ยไปติดอยู่ที่นั่นนะครับก็มีการระดมความช่วยเหลือกันมากมายเลยทีเดียวนะครับมีเครื่องสูบน้ำให้เราเห็นทุกชนิดทุกประเภทที่นั่นนะครับท่านผู้ฟังติดตามข่าวสารตอนนั้นแล้วจดจำได้นะครับจะมีคณะหนึ่งนะครับที่เขาเอาเครื่องสูบน้ำพญานาครุ่นเทอร์โบเลยนะครับก็คือตัวใหญ่มากนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ12นิ้วนะครับแล้วก็สูบน้ำกันได้ในอัตรามากถึงนาทีหนึ่งเป็นลูกบาศก์เมตรเลยนะครับเรียกว่าสามารถช่วยกันระดมการสูบน้ำออกจากถ้ำขุนน้ำนางนอนกันเต็มที่เลยนะครับนั่นก็เป็นภาพข่าวที่ทำให้เครื่องสูบน้ำแบบพญานาคเนี่ยเป็นที่รับรู้รับทราบกันมากขึ้น อันนี้ก็ถามว่าเป็นภูมิปัญญาไทยไหมก็กล่าวได้เช่นนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วหลักการอันนี้ก็มีให้เห็นทั่วไปนะครับในต่างประเทศเขาก็ใช้กันมานานแล้วเหมือนกันในประเทศเพื่อนบ้านเราก็ใช้กันมานานแล้วเหมือนกันเครื่องสูบน้ำแบบเทอร์ไบน์เนี่ย ของฝรั่งก็ใช้เยอะนะครับโดยเฉพาะยุโรปกับอเมริกาเขาใช้กับบ่อน้ำบาดาลนะครับต้นกำลังก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งอยู่บนปากบ่อน้ำบาดาลแล้วก็ต่อแกนมอเตอร์นะครับต่อลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งต่ำกว่าระดับผิวน้ำนะครับต่ำกว่าระดับน้ำที่เรียกว่าเมื่อสูบน้ำออกมาแล้วนี่นะครับระดับน้ำก็จะลดลงแต่ก็ยังไม่ถึง ยังสูงกว่าตัวชุดเครื่องสูบน้ำอยู่นะครับพอมอเตอร์ทำงานนะครับเพลาก็จะหมุนเมื่อเพลาหมุนนี่นะครับมันก็จะทำให้ใบพัดหมุนเมื่อใบพัดหมุนเนี่ยก็จะเหวี่ยงน้ำนะครับน้ำก็จะวิ่งมาตามท่อนะครับซึ่งท่อนี้นะครับข้างในท่อก็จะเป็นแกนของมอเตอร์นั่นเองนะครับที่ต่อยาวลงไปนะครับน้ำก็วิ่งขึ้นมาพอวิ่งขึ้นมาก่อนถึงปากบ่อบาดาลก่อนถึงชุดมอเตอร์นะครับมันก็จะมีท่อนำน้ำออกไปนะครับไปใช้ประโยชน์ซึ่งมีทั้งปล่อยลง สู่แหล่งน้ำเปิดนะครับระบบท่อเปิดหรือบางทีก็ต่อตรงส่งน้ำเข้าไปลงถังเก็บน้ำหรือแม้กระทั่งส่งเข้าตัวอาคารก็ยังมีนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นในยุโรปอเมริกาเนี่ยก็จะมีทั้งใช้ในการเกษตรนะครับแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับเขาก็มีใช้เครื่องสูบน้ำแบบเทอร์ไบน์กันนะครับอย่างไรก็ตามเครื่องสูบน้ำเทอร์ไบน์แบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับ ปริมาณน้ำเยอะๆนะครับยกน้ำน้อยๆนะครับซึ่งก็จะทำให้ เหมาะกับการใช้งานในงานเกษตรกรรมครับนี่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำที่ใช้ในการเกษตร ต่างๆนะครับเรียกว่ามีการพัฒนาการโดยเกษตรกรไทยแล้วก็ ช่างคนไทยนะครับทำให้เราได้เครื่องสูบน้ำที่เหมาะสมกับการใช้งาน